ป้งมือแต่เป็นแป้งมัน
แป้งแคร์ได้ไหม
แป้งแคร์ไม่ได้สิลูกอันเนี้ยใส่ไป
ถ้าผู้ชายไม่แคร์เราก็แคร์ได้
อ่ะถ้าผู้ชายแคร์ก็เราก็ทำเขากินสิลูกเราต้องเก็บตังค์นะคะ เราเก็บตังค์นะคะ
เขาคิดดีๆจากวันนี้
มาได้ยังคะ
อ่ะสุกแล้วอ่ะได้แล้วด้วยได้แล้วพับได้ลูก
ไม่หรอกเป็นไง
มันร้อนอ่ะ
อ่ะขึ้นมาเลยเพิ่งมาพึ่งเขาอ่ะพับพับแบบมาพับเมื่อกี้นะอ่ะ
พับผ้าเลยลูกแพร
แคร์ได้
ใส่หมดเลยลูกใส่หมดเลย
ปึ๊บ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 
เท่ากับสามช้อนโต๊ะลูก
ปึ๊บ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 
อ่ะ
ไข่ฟองมันจะทำได้แบบไข่แบบ
ถ้ามีแฟนก็คงจะดีเนาะ
ใช่แต่นี่วันนี้สาธิตให้ดูต้องผสมให้ดูด้วยไงอ่ะอยากดูอ่ะคนไปเรื่อยๆคนเรื่อยๆลูกอ่า
พับ ร้อน อาจารย์รอไหมคะ
พับไม่ได้เลยลูก หยอดใหม่หยอดใหม่เลย
อ๋อมันต้องพับเลยไม่งั้นมันแข็ง
ต้องต้องรีบพับเลยลูกต้องรีบพับเลย
ไม่งั้นมันแข็ง
อ่า คนไปเรื่อยให้เข้าก่อนแล้วค่อยๆใส่กะทินะ
มวยมันกินเหมือนไม้ๆจัง
ยกดิยก
คะ อ่าให้ให้เพื่อนกินเนี่ยใครทำให้เพื่อนกินอ่ะ
เอาวางมา
ทำทุกคนนะคะทำไปกินไปไม่หนูพลิกได้ลูกอ่ะ
กินมันไหมเลยหมวย
พลิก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 แล้ว
พลิกได้ลูก พลิกแล้วโอเค
อุ้ยไม่แล้วเนี่ย
มวยไหม้แล้ว
หนูใช้ไม้หนูใช้มีดเนี่ยใช้มีด
หมวยลองเปิดดิ
สุกแล้ว
ได้ปะ
ไม่ไม่
ลูกสุกแล้ว สุกแล้วลูกเอาลงข้างล่างเออน่ะสุกแล้วลูกเออน่ะ
แต่กลิ่นมันแบบ
ก็มาอันนี้ไงมันโดนมันก็เลย
อ่าน่ะพับเลยพับในเตาได้ไหมน่ะพับนั่นน่ะพับอ่าน่ะ
อืม
เออ
อืมอืมอืมก็จะได้อันหนึ่ง
อืมเรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับไว้
มันก็นานอยู่นะเนี่ย
อ๋อก็
อ่ะคนไว้เสร็จแล้วใส่ต่อ
โอ้
ใครโยยได้โยยกูไม่โยย
สุดปังกำลังตี
กะทิ
มวยทำเลย
กระโดดถ้วยนี่มาถ้วยแม่มะ
คิดว่าทำสลาม
มวยหมุนเลยนะ
อันไหนคะ อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ได้นี่เราใส่กะทินี่เมื่อกี้
ว้าว แต่เฮ้ยนวลนี้ดีป่ะกะทิมันไม่ค่อย
ไม่ได้พอดีที่พอดีกะ
อ๋อโอเค
พอดี
I'm sorry you better know that.
นี่เมื่อกี้น้ำตาล